แต้มแรกครับ หมายแรกแต้มแรก แล้วครับ บอกแล้วกินเนียนครับ ตัวสวยๆมาแล้ว นะครับ ตุ้มตำตุ้มตำตุ้มตำมาแล้ว นี่นะครับปลาค่อนข้างไซส์สวยๆเลยเห็นไหม มันไม่ใช่เล็กนะผมบอกให้ มาดูนะครับตกปลากดเหลืองกลางวันนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งครับ มีตัวไหมมีตัวไหม ยังไม่มาเลยครับยังไม่มาเลยครับ ยังไม่มีอาการครับ เอาละครับ มาแล้วครับมีอาการแล้วตัวสวยด้วย เห็นไหมครับนี่ มีอาการตัวสวยๆเลยนี่ครับ สุดยอดทุกท่าน บอกแล้วรอแป๊บนึง อ้วนอ้วนใหญ่ๆ แต้มแรกครับหมายแรกแต้มแรก ดูต่อนะครับ มีไม่มีรอสักครู่เดี๋ยวก็รู้ รอแป๊บนึงนะครับ กินเนียนมาก เรียบร้อยครับ บอกแล้วกินเนียนครับ ตัวสวยสวยมาแล้ว นี่นะครับ ตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้มมาแล้ว ดูครับแต่ละตัว ไซส์โบโบ ไซส์โบโบ ดูครับ โอ้โห แต่ละตัว สุดยอดทุกท่าน ดูนะครับว่ามีตัวไหม รอสักครู่ น้ำแรงมาก เรียบร้อยครับ มีครับ ตัวตึงๆ ใหญ่ๆ เลย โอ้โห บอกแล้วต้องรอยาวๆ มาแบบนี้ นี่นะครับ กำลังมาอยู่ กำลังขึ้นมาอยู่ โอ้โห ดู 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 สวยๆ นะครับ ดู เห็นไหม ตัว โอ้โห ดู ตัวใหญ่มาก ปลากดเหลืองแม่น้ำปิงอะเนี่ย ปลดยากครับทุกท่าน คีมก็เข้าไม่ค่อยถึง สุดยอด ดูต่อนะครับ นี่ ปั้นเหยื่อนะครับ หมุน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  หย่อน แล้วก็รอแตะพื้นก่อน เหยื่อแตะยัง ยัง แตะแล้วครับ รอสักครู่ ล้างมือหน่อยครับ รอสักแป๊บหนึ่ง มีตัวไหม มีอยู่ครับ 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 เรียบร้อย มีอยู่ ตึงตึงตึงเลย สวนสิ นี่ มาแล้ว ได้ยินเสียงยังครับ ตุ๊บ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  นี่ดิ้นมาแล้ว ตีหัวเรือบ้อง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 เลยครับ นี่เห็นไหม บอกแล้ว รอแป๊บหนึ่ง สวยๆ เหลืองอร่ามเลยครับ ของแท้ ปลากดเหลือง นี่เห็นไหม เพราะมันเหลืองจริง อ่ะทุกท่านส่งงานนะครับ ลงตกตอนเที่ยงนะครับ ขึ้น4 โมงนะครับ4 โมงเย็น นะครับ นี่ก็ บ่ายจะบ่าย 4แล้วนะครับ สภาพหมายแม่น้ำปิงเหมือนเดิมนะครับ ได้ไม่เยอะจริงๆ แต่มันได้ไซส์ใหญ่ๆ สวยๆ นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า น้ำมันมาเยอะนะวันนี้ น้ำมันทะลุเข้าไปในป่านั้นเลยครับทุกท่าน นะน้ำอยู่ข้างในนู่นปลาก็อยู่ข้างในนะครับมันไม่ออกมานะครับ แต่ก็ยังพอมีผลงานนะครับ วันนี้ กับการตกปลากดเหลืองแม่น้ำปิงหย่อมๆนะครับ มีเป็นหย่อมๆ <laughs> แต่ปลามันค่อนข้างไซส์สวยนะทุกท่าน นี่นะครับปลาค่อนข้างไซส์สวยๆเลยเห็นไหม มันไม่ใช่เล็กนะผมบอกให้ ดู ไซส์สวยๆทั้งนั้น ดูครับ ตัวนี้ไข่เนี่ย ตัวนี้ครับ โบโบ เห็นไหมครับ ได้ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ปลาค่อนข้างไซส์สวยๆ นะครับปลา ไซส์สวยๆนะครับอ่ะโอเคนะครับ กับอีกหนึ่งผลงาน ของวันนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ดูนะครับว่าน้ำมันจะลงไหมถ้าน้ำลงผมก็ ต่อเลยนะครับ ถ้าน้ำไม่ลงก็ น่าจะไปหาที่ใหม่ตกก่อนนะครับ ทุกท่าน อ่ะโอเคนะครับ ฝากด้วยนะครับ กับเหยื่อหมักตัวนี้เลยนะครับ ทุกท่าน นี่ นี่ ก็ไม่รู้สิครับ นะครับ เหยื่อตัวนี้นะครับ เหยื่ออีหยังกับบองหู นี่นะครับ